นี่คือความลับสุดยอดของพิลาทิสพับได้ของ Homefittools การวิเคราะห์หลังบ้านทั้งทีม
จาก
Product แล้วก็ทีมการตลาดแล้วอะสรุปว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของลูกค้ามีอยู่ สอง ประเด็นหลักๆ หนักและเปลืองพื้นที่ ราคาก็ค่อนข้างสูง ถึงเราจะมีราคาต่ำสุดอยู่แค่หลักหมื่นต้นๆ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ราคาถูกกว่านี้อีก โดยที่คุณภาพอะต้องไม่drop ตามไปด้วย ทีมเราจึงตั้งเป้า Mission Impossible ที่จะทำให้เครื่องคุณภาพไม่ต่างจากเดิม แต่ราคาถูกกว่าเดิม เริ่มจากที่เราเนี่ยได้ปรึกษาและทำทุกอย่างเพื่อหาทางออกนี้ถามทีม production และจัดซื้อให้ติดต่อโรงงานให้ คืออย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าพิลาทิสพับได้อะมีขายตามท้องตลาดด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถใช้งานได้จริง เพราะว่าบางที่ให้แรงต้านมาน้อย เทียบเท่ากับเกรดในสตูดิโอยังไม่ได้ เพราะหัวใจของเครื่องพิลาทิสอะมันอยู่ที่แรงต้าน เราเลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แบบมากๆ เพราะให้มาทั้งสปริงและยางทำให้ความถี่ในการปรับแรงต้านเนี่ยมากที่สุดในท้องตลาด คือเราต้องหาเครื่องที่มีคุณภาพเท่าเดิม แต่ราคาถูกลง เคลื่อนย้ายสะดวกจนออกมาเป็นพิลาทิสพับได้ รุ่น Lite และ Prime ที่ใช้งานได้จริง พับออกมาแล้วเครื่องเล็กนิดเดียวสะดวกมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ไม่ได้พูดผิดราคานี้จริง ๆ สินค้ารับประกันมีช่างบริการดูแลถึงที่ ใครอยากมาลองสินค้าหน้าร้าน หรือสนใจพิมพ์สนใจได้เลย เพื่อรับสิทธิพิเศษเฉพาะคุณได้แล้ว สนใจทักเลย